รื่อง
อ๋อเหรอ
มาชิตะเป็นหัวเครื่องแต่โดมเป็นคนโดด
อ๋อ
โอ้โหอย่าแล้ว
อืม
เดี๋ยวก็มากันทักที่มากันเพียบ
เอ๊ะผมผมรับได้ตายนะ
<laughs>
<laughs> เอ็มโฟอยู่อยู่เอ็มโฟอยู่นี่ครับ
<laughs>
I got supplies.
เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ มาแล้วเนี่ย
เอออย่าเพิ่งมาสิ
วิ่งออกไปแล้ว
ออกไปทางไหนหรอ โอ้โหยิงกันสะบั้น
ออกแล้ว
แหลก นาน
ใจเย็นโอเค
ใคร ใครบอกใครบอกว่าเรายิงไม่แม่นวะ
โอเค
Awesome.
ใครบอกว่าเราเมาเราไม่เมาเรายิงยิงแม่นอยู่
ยิงได้อยู่ใช่ไหมพี่
ใครบอกว่าเจเมา
อ๋อโอเค
ใช่ใช่
เจไม่ได้เมาครับ
เออพี่
ใครยิงอะไรกันเมื่อกี้
พี่ไม่ได้เมา แค่พี่ไม่เหมือนเดิมนิดหน่อย
ไม่ได้เมาแต่ไม่เหมือนเดิม
มีตัว อยู่บ้าน
พี่เมาพี่เป็นคนพี่เป็นคนอารมณ์ดีนะพี่เมาแล้วพี่หัวเราะนะพี่ไม่ได้เมาแล้วเครียดนะ
เหรอ
อยู่ข้างในนะ
อ๋อ
ระวังด้วย
อืม
เรามีคูณ
มีตัว
แต่
สามปะ
มีตัว
พี่ก็ไม่ได้กิน
สู้ได้ไหมเนี่ย
แต่
เราสู้ได้ไหมเนี่ยเออ
ที่ไหนอ่ะ
ไง
เฮ้อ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 
อืมไม่ตาย
ไปกันเร็วจัง
เอา
ให้ให้ไปช่วยไหม
ไปแล้วข้างล่าง
มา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 
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
มันอยู่ตรงไหนมาชิตะ
ตัวนี้วิ่งอ้อมอยู่แต่ข้างหลังเห็นไหม ขอเก็บของก่อน
ไม่เห็น ไม่เห็นนะ
รอ
ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
เออ
เหรอ นี่ไง
บอกแล้วว่าอย่าน็อกให้น้ำโธ่เฮ้ยมีอีกเหรอ โดมน็อกใช่ไหม มีอีกปะ
น็อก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  พี่ยิงซ้ำให้เราตายแล้วเรียบร้อย
หมดแล้วมั้ง
อืม
แต่แต่ว่าเพื่อนมันน่าจะเหลืออยู่
โหอย่าว่านะ อย่าหาว่าพี่เมานะพี่ยิงได้อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชม
หมดตี้
มอตตี้เลยเหรอดอม
หมดตี้ไปแล้วหนึ่งตี้
อ๋อ
ใช่แล้ว
แหมรู้ซะบ้างว่า
พี่เล่นสโคป
โอ้
ไขเป็นไขเนาะ
สามไหมอะ
หืม
ใช่
ไล่ฆ่าเขา
น้ำรู้ รู้ซะบ้างว่าไขเป็นไข
ได้
แต่วิ่งไข่
ขนาดพี่เองยังไม่รู้เลยว่าพี่เป็นใคร
<laughs> โดมพี่ขอตังค์หน่อยดิโดม
ใคร
ทำไมพูดอย่างนี้
เป็นใคร
โดมพี่ขอตังค์สิบห้าเหรียญ
ทำไมพูดอย่างนี
เรารู้จักกันด้วยเหรอ
ขอตังค์สิบห้าเหรียญผมให้อันนี้ไป
้
<laughs>
พี่ให้อันนี้ไปพี่ให้อันนี้ไป
เออ ครับครับ
ทำไมพูดอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้อย่าเพิ่งยิง
มาเหลือ โอ้ยเราอยู่อยู่ตั้งไกลไปไปหาเพื่อน
โถ่เอ้ย
ไปวิ่งไปหาเพื่อน
โดมยิงอ่ะพี่เห็นปะ
เดี๋ยวยิง
โดมยิงอ่ะผมไม่ได้ยิงเลยใช่ใช่
โดมเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ยิงโดมนะ
ผมไม่ได้ยิงสักตัวเลยอ่ะ
โดมยิง
อืมมาดีมาดี
โดมยิงก่อนพี่เดี๋ยวพี่ยิงโดมนะ
มาดี
เดี๋ยวพี่ยิงโดมนะ
ใครเล่นคูณหกครับ
เดี๋ยวพี่หาเก็บระเบิดกัน
ผมมีคูณหกครับ ใครจะเอาคูณหกกับผมครับ
มาชิตะมันอยู่ข้างบนนี่วะ
ไม่ไม่ทันโดมอีกแล้ว
โอ้โหพากันยิงหมดเลย
ขึ้นหง
อืม
เก็บของ ไม่มีอะไรเก็บละ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่จะนอนเล่นเฉยๆมั้งพี่ไม่ต้องวิ่งหรอ
ผม
เอ้าคนหกทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งแล้วไม่มีใครไม่มีใครตอบพี่เลยอ่ะพี่ถามไม่มีใครตอบเลย
Awesome.
เอากระโปรงตามไหม
อะไรนะ
เอาสามไหมอะ
สามีแล้ว
โอเคมีใครเอากระโปรงตามไหม มีไหม
ไม่ครับ ผมเล่นตรงนี้ละ
ครับ
ไม่ได้เล่นไม่มีสไนเลยก็เลยไม่ได้
โหพี่ พี่เอาตำพี่เอาสก
เฮ้ยมันชุบกันนั่นน่ะ
พี่เอาสโคปหกมั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
อืม
อืมชุบเรียบร้อยละ
ไปขับรถเมล์ไป
หยิบ
Marked a location.
พี่
หยิบคูณหกตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้อ่ะแล้วก็บอกว่าไม่เมานะพี่
ป่ะ
เออ ไม่มันไอการหยิบนะมัน
อืม <laughs>
มันมีอัตโนมัติ
อ๋
นี
มันมีอัต่
อ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันต้องเป็นก่อนเดี๋ยวกว่าจะเก็บอ่ะพี่
โนมัติ ไม่มันเป็นอัตโนมัติ
เชื่อผม
เออเชื่อพี่ดิมันเป็นอัตโนมัติ
รอครับผมเชื่อก็ได้ครับ <laughs> ขึ้นเสียงแล้วเริ่มขึ้นเสียงแล้ว
<laughs>
เฮ้ยโดมไปเถียงอาจารย์ไม่ได้นะอาจารย์เมาบอกแล้ว
อืม
<laughs>
เดี๋ยวผม
ไม่เป็นไรหรอกพี่เมาพี่ไม่ได้ เป็นอะไรพี่เมาพี่ชอบสนุก
อ๋อ
หัวเราะ
ใครอัพปืนยังไม่เต็มอ่ะผมเต็มหมดแล้วใครจะเอาไหม
พี่
เอาครับ
พี่นี่แหละยังไม่
เอาครับเอา
ครับ
อัพเลย
ผมยังไม่ได้ ยังไม่ได้อัพเลย
สรุปคือให้ใครเนี่ยจะเอากันทั้งสามคนเลยเนี่ย
อ๋อคุณมาจิตะ
ไม่ไม่ไม่
เอาให้
เลยก็ได้คุณมาจิตะจะได้ยิง
ผมไม่เป็นไร
อ๋อเออใช่พี่เขายังไม่ได้อัพเลย
ไม่ คนไหนใกล้คนไหนคนไหน
เอาเอาพี่พี่พี่
คนไหนใกล้ๆเอาเลยผม
พี่ยังไม่ได้อัพเลยเนี่ยเอาเอา ให้คนที่ยังไม่อัพนี่แหละ อย่างน้อยๆก็อัพหนึ่งไปสู้เขา นี่นี่ทิ้งแล้วพี่
ดีครับ ผมจะซื้อ
เอาเลย
แล้วตอนนี้มี
คนไหนที่ยิงเก่งๆเอาไปโลด
มีมีตังอยู่สี่สิบห้าใครจะเอาไหมซื้ออะไรไหม
พี่มีตังค์อยู่สิบห้าบาทนะใครจะเอา
จัดได้
ใครอยากจะได้ตังค์ก็วิ่งมาเอากับพี่ โอ้โห
มันยิงผมพี่ <laughs>
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่ว่าหรอก พี่ไม่ว่าหรอกพี่พี่พี่ที่พี่โอ้โหนี่คือโอ้โอ้โหตัวเองไง
โอ้โหอ่ะ
<laughs> พี่ยิงไม่ถูก อ้าย
แต่ว่า
พี่โมโหตัวเองเฉย
ถามว่าเบารัดไปขึ้นถึงได้เนี่ยหันนี่
ๆ
ถ้าไม่พูดถ้าไม่พูดดักถ้าไม่พูดดักไว้โดนด่าเมื่อกี้
นั่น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 โอ้โหคุณมาชิตะอย่าอย่าอย่าพูดชื่อเสียงชื่อเสียงโด่งดังอยู่ใน เกมหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ชื่อเสียงคุณวิไล
อ่าพี่วิพี่วิ พี่วิที่อัพปืนพี่ ผมได้
อุ้ยพี่ได้
เออใครมัน
มาอีกแล้ว
แล้วเมื่อกี้เนี่ย
ยิง
เอาเอาไปอีกผมเต็มอ่ะ
ผมรัก
<laughs> ชื่อเสียง
ผมรักผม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 
ชื่อเสียงในเกมนี่เขาที่สุดยอดอยู่แล้วเนี่ย
อะไรนะ
อย่าว่าอย่าว่า
เอาตังไป
ผมครับผม
ว่าชื่อเสียงในเกมนี่
หืม
เอาตังไป
ชื่อเสียงในเกมนี่สุดยอดอยู่แล้ว
เอาที่อัพเนี่ย
ที่อัพอะพี่พี่ให้พี่ให้พี่วิแล้ว
มีแต่คนว่า
เองไปซื้อเอา
เนี่ยเมื่อกี้ถามว่าเอาที่อัพไหมเรืออันหนึ่ง
พูดไม่หยุดแล้ว
พี่ให้พี่วีแล้ว
ใจตรง
ชื่อเสียงยิ่งโด่งดังอยู่ในเรื่องการด่าเนี่ยเขา ขนานนามอยู่ในเกมอยู่
เอาตังมาโดมเอาตังมาเอาตังมา
ชนที่อัพชน
เอาตังมา
Watch out!
เอาตังมา เอาตังมา พี่มีที่อัพแล้ว เอาตังมาพี่พี่มีพี่มีที่อัพให้
ครับ
ไหน
นี่ชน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 
Marked a location.
มันวิ่ง มันวิ่ง วิ่งเข้าบ้าน ตรงเนินว่ะ โอ้ยพี่มี พี่มีอ่าโล่อันเดียวสู้ไม่ได้มันเนี่ย
ไม่ซ้ายขวาพี่ซ้ายขวา
บ้านไหนแล้ว
ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง
น้องแล้ว
ไม่เป็นไร
มันมีตัวเดียวเหรอ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
มีตัวเดียวใช่ไหม
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแบกแบกแบกได้ปะแบกได้ปะ
ไม่แน่ใจ
แบ่งอะไรอ่ะ
มันใส่ชุดขาวด้วยชุด
แบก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 
ชุดมันพี่
ชุดเหมือนกันอ่ะ
อ๋อจะแบกเขาอีกแก แบกให้เขาด่าอีกแก
สวัสดีครับ
จัดเท่
เพื่อน
โอ้
เจ็บ
ใช่ไหมนะ
โหใครนี่ชอบยิงจัง
มากกว่าเจ็บมากหกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดหกสิบเปอร์เซ็นต์
หลังบ้านเหรอ หลังบ้านใช่ไหมหลังหลังห้องน้ำ
ล้างห้องน้ำพี่ก็มีล้างห้องน้ำก็มี
ข้างบนมีอีกมีอีกมีอีกข้างบนมีอีก
เฮ้ย ไม่ทันมัน
ใครวะโดนยิง
น้ำน้ำครับ
อยู่ไหนอะ
ล็อกล็อกล็อก
เดี๋ยว
ล็อก
ทีเค
เดี๋ยว
หนึ่งล็อกหนึ่ง
สองเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหลังห้องน้ำนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตัวหลังห้องน้ำ
ดมดมดม
โอ้เพื่อนตัวนี้
ดมดมมีมี
เล่นด้วยกันเมื่อกี้
มีคนลงนู่น
Watch out!
อ่า เจอพี่
เพื่อนคุณวชิตะเหรอ
เล่นด้วยกันเมื่อกี้ ใช่ใช่ใช่
อย่าเพิ่งลากพี่ อย่าเพิ่งลาก
Awesome.
เพื่อน
ว้า
ไม่ลากยังไงล่ะพี่ยิงหมดแล้ว
ว
Thank you.
นี่
ไม่ทันแล้วเนาะพี่ยิงหมดแล้ว
สุดยอดหรอกพี่สุดยอด
มีตัววิ่งเข้าเข้ามิดเข้ามิดเข้ามิดละ
มีรถมันจะอ้อมมามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้โดม
Watch out!
มีมีรถขับอ้อมมา เราต้องอ้อมมาฝั่งนี้แล้ว
มีตัวอยู่มีตัวเข้ามิด เขาได้ชุบกัน เพื่อน เพิ่งเล่นด้วยกันเมื่อกี้นี่ออกออกจากเขามาเมื่อกี้ ว่าอยู่เจอกันแน่เลยดูทรง
อ๋อ รถมันเข้าแล้ว
แต่จริงด้วย
โดม
มันมันมันเข้าไหนพี่
เนี่ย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  ที่คาดการณ์ว่าน่าจะไปนู่นแหละน่าจะไปนู่นน่ะไปไปบ้านชุบเนี่ยข้างหน้า
เฮ้ยมันทุบแล้วมันทุบแล้ว
อืมใช่มันคิดว่า
ชุบตรงนี้เหรอมันชุบได้ปะชุบทันปะนะ
มันชุบ
ชุบทันปะ
มัน
ชุบ
มันชุบทันชุบทัน
ชุบตรง mark สีส้มอ่ะ มันชุบตรง mark สีส้มอ่ะเมื่อกี้อะ
อ๋อ
นี่นี่มันอยู่นี่
Watch out! Watch out!
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ไม่มันมีรถเข้ามาฝั่งนี้นะฝั่งฝั่งพี่
Watch out!
อยากได้โล่จังเลยพี่เอ้ย
เอา เอาผมก็ได้ครับผมผมผมมีสองอันโล่
ซื้อแล้วไง ไม่ไม่ไม่ผมมีอันเดียวละผมมีอันหนึ่งละผมอยากได้อีก
โอเค
ไม่เป็นไรครับ
พี่มีตังค์อยู่ห้าสิบห้าบาทเอาไปซื้อไหมล่ะ
มาเลยพี่มาเลยร้านค้า อยู่
Watch out!
ในมิดมีนะ
ผมมีอยู่เจ็ดสิบสองอะพี่
ในมิดมีนะ
เอาเพิ่มไหม
แต่ตอนนี
ในมิด
้
Awesome.
ซื้อไม่ได้
เหลือสิบเอ็ดคนวงเล็กละ
มา
เดี๋ยวที่เพื่อนผมยังไม่ตายหมดใช่ไหม
มาเจ๊มา
ยัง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 ไม่ตายพี่วิลากอยู่เมื่อกี้
เดี๋ยว เฮ้ยพี่ยิงตายหมดแล้วนะ
เข้า
ยังยังมันยัง
ซื้อให้ผมสองอันพี่
ไม่ไม่ยังไม่ตาย
มันยังน็อกไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซื้อโล่ก่อน
อะอะไรนะ
เขา
โล่ให้ผมสองอัน
เขาน่าจะชุบกันได้
เก็บเลย
เขาเล่นเก่งเลยนะ
เอาเอา
เก็บดิ
ตีนี่
เอาเก็บที่ล่ะพี่ซื้อให้แล้วเก็บที่
เก็บเก็บแล้ว
ที่
โอ้ซื้อ
นี่อีก
ที่กำนัน
ให้ตั้งสอง
อันนี้
นกอ่ะคุณพี่ไร
คนนะเนาะ ผมเก็บได้แค่สาม
ฮะ
คุณที่กำนันนก
เหรอ
เพื่อนเพื่อนกำนันนกใช่เพื่อนกำนันนกแล้วก็ไอ้ยะไอ้เยอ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 ะอะไรเนี่ย
เหรอ
อ๋อโอแยะ
ผู้หญิงอะที่
อายุอายุ
โอ
เขาเล่น
อายุ
แยะก็เพื่อนผมนะ
เก่งๆใช่อายุเขา
ชื่ออังชื่ออังชื่ออัง
ใช่ใช่เขาเล่นเก่งนะ อ่างคุณอัง
ได้
ไม่รู้ชื่อเขาคุย
ใช่ใช่
มีแต่คุยกันในเกมเมื่อกี้
โดนตี้กับโอเย่เหรอ
ถอนตัวออกมาก่อน
ฮะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่โอเยะนั่นแหละ
ใช่ใช่
โอเย่
ใช่โอเย่ใช่ตีโอเย่
โอเย่โอเย่โอเย่เดี๋ยวจัดไป ไหนล่ะ
โอเยฮะ
ยิงเสร็จแล้วเอ้ย
โอเย่
เอ้ย
เพิ่งแยกจากเขามาเมื่อกี้โอเย่
<laughs> โอเย่
โน่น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 
Watch out!
ฝั่งไหนฝั่งไหน
Marked a location.
อ๋อ
โอ้เห็นรถละ
โอเยฮะ
รถอยู่ข้างบน
เอาเหลืออยู่ตี้หนึ่ง
น่าจะที่นั้นแหละ
เราต้องยิงโอเย่ให้ได้ น็อก
รถระเบิดแล้ว
หลังเข้า
คนคนยังอยู่คนยังอยู่
ฝั่งไหนพี่
Help!
นี่ล่างล่างล่าง
ข้างรถนั่นแหละข้างรถข้างรถข้างรถ
Marked a location.
ข้าง
ไหนข้าง
ใครแห้ววะ
ล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างอยู่ตรงนั้นครับต้นไม้ไหมต้นไม้ต้นไม้
Help!
เอา ตายเรียบร้อยดี
โดนโดนข้างหลังเข้าบอกแค่ว่าโดนหลังเข้า
Marked a location.
เดินฝั่งเดียวกันเลยโดม
นี่ไงโอ้ย
Help!
โอ้พี่ ทุบก่อน
โอ้วงแรงว่ะโดมโดม อ๋อ
เรียบร้อย
ไม่น่าพลาดเลยอ่ะ
แพ้เลย
เราไม่เข้าวงอ่ะ เอาวะพี่หายมึนแล้วว่ะเอาเอาเลย